ชมพู่ อารยา พูดได้ดีมาก เรื่องรับงานจะต้องไม่ขโมยวัยเด็กลูก กลายเป็นมุมมองการเลี้ยงลูกที่หลายคนนั้นชื่นชมค่ะ เมื่อแม่ชมพู่ อารยาออกมาพูดถึงการรับงานให้ลูกๆ อย่างตรงไปตรงมาและลึกซึ้ง โดยย้ำชัดว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความดังหรือกระแส แต่คือความสุขและวัยเด็กของลูก แม่ชมเผยว่าการรับงานจะพิจารณาจากความเหมาะสมของสินค้าและรูปแบบงานเป็นหลัก บางงานลูกสามารถทำเองได้ บางงานยังต้องมีผู้ใหญ่ดูแล เพราะเด็กยังเล็ก เรื่องชั่วโมงการทำงานและพลังงานที่ต้องใช้จึงเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญมาก งานแบบผู้ใหญ่ยังไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ พร้อมขอความเข้าใจจากลูกค้าว่าทุกอย่างต้องอยู่ในขอบเขตที่เด็กทำแล้วมีความสุข และไม่ขโมยช่วงวัยเด็กของเขา สุดท้ายนะคะ แม่ชมก็ได้บอกอีกว่า แค่สอนให้ลูกตั้งใจทำงาน น่ารัก แจกความสดใส เป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะคนเข้าหาเราเพราะเขารักเรา เท่านี้ก็พอแล้ว และเมื่อถึงวันที่บทบาทเปลี่ยน สิ่งที่ต้องโฟกัสต่อไปก็คือเรื่องการเรียนและการเติบโตตามวัย เป็นอีกหนึ่งแนวคิดการเลี้ยงลูกของแม่ชมที่เรียบง่าย แต่กินใจและได้ใจคนทั้งโซเชียลไปเลยค่ะ